ก่อนจะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเรานี้นะครับสันมีแคมเปญพิเศษดีมาฝากนะครับ กับ BENZ K Star Fest สองพันยี่สิบห้า นะครับ
โอกาสเดียวที่คุณได้ครอบครองดวงดาวได้ง่ายๆพร้อมรับข้อเสนอที่คุณไม่อาจปฏิเสธดาว
พร้อม ดาว
ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกรุ่นทุกคันฟรีประกันภัยชั้นที่ หนึ่ง หนึ่งปีห้ามพลาดโอกาสพิเศษดีๆ
ห้าม
แบบนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม เรามีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกกว่า สองร้อยคันพลาดกันเลยนะครับ
ห้าม สำหรับรถเข้าใหม่ของเรานี้นะครับ มากันอีกแล้วนะครับ กับแบรนด์จากัวแต่ว่าคันนี้เป็น Collectible Item เลยนะครับของจากัวเพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีผลิตแล้วและหายากมากๆนะครับ ตอนรถใหม่ในราคา สิบ ล้านกว่าบาทเลยนะครับเบนซ์เคเราจัดคันนี้ในงบประมาณแค่สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับ กับรุ่นนี้นะครับ Jaguar เอ็กซ์ เจ หก สามจุดศูนย์ แอล นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Exclusive Long Wheelbase นะครับ ตัว Facelift ด้วยโฉมสุดท้ายมีผลิตแค่ปี ศูนย์แปด กับ ศูนย์เก้า เท่านั้นนะครับ มีไม่เกิน สอง คันแน่นอนนะครับ ตัวนี้มาพร้อมด้วยสีพิเศษเป็น Liquid Silver Metallic นะครับเป็นสีที่ให้ความสวยแล้วก็หรูหรามากนะครับ แล้วก็ตัวรถคันนี้แน่นอนมาพร้อมด้วยรถปี ศูนย์เก้า เลขไมล์คันนี้นั้นบอกว่าวิ่งน้อยมากนะครับ เพียงแค่ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเอง ออกศูนย์ Jaguar Thailand เลยนะครับ ประวัติศูนย์มีครบหมดแล้วล่าสุดคันนี้มีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกระบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สามพัน นะครับให้กำลังแรงม้าถึง สองร้อยสามสิบแปด แรงม้า และยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก Speed ZF Gearbox นะครับคันนี้ต้องบอกว่าขับดีแน่นอนช่วงล่างใหม่กริบเลยใช้ได้แบบอีกยาวๆเลยนะครับไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้า Bi-Xenon เลยนะครับกระจังหน้าคลาสสิกจากัวเลยเป็นเสือจากัวเลยนะครับสวยงามมาก แล้วก็ part ชุดแต่งรอบคันก็ให้ความหรูหราเลยนะครับตัวนี้เป็นล้อพิเศษนะครับเป็น Optional Calisto นะครับขนาดไซส์ถึง ยี่สิบ นิ้วเลยนะครับดูครับดูไซส์ของรถ ยาวมากนะครับ ตัวรถคันนี้นั้นบอกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะครับ ตัว เอ็กซ์ เจ เอ็กซ์ สามห้าแปด ตัว Last Badge คันนี้นะครับ ซึ่งตัวรถคันนี้นะครับเป็นรถที่ขับดีมากนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนื่องจากตัวถังนะครับตัวนี้นะครับผลิตจากอลูมิเนียมทั้งคันนะครับทำให้น้ำหนักตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าเบามากนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยนุ่มนวลมากๆเลยนะครับ นุ่มนวลกว่า S Class ในยุคเดียวกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งเนี่ยมีความคมมากนะครับ แล้วก็ผสมกับการขับขี่เนี่ยทำให้ความขับขี่เนี่ยคล่องตัวมากขึ้นด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับต้องบอกว่าสวยหรูมากนะครับกับแบรนด์จากัวนะครับ ไฟท้ายก็ดีไซน์ออกมาแบบคลาสสิกเลยนะครับสำหรับฝาท้ายนะครับก็เปิดเข้ามาก็ห้องเก็บครับด้านท้ายนะครับต้องหูกว้างมากสำหรับคันนี้นะครับนี่กว้างเลยนะครับกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆทั้งสองใบเนี่ยใส่ได้แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆแน่นอนนะครับกับ Jaguar เอ็กซ์ เจ หก สามจุดศูนย์ แอล Exclusive Long Wheelbase โฉม Facelift นะครับโฉมสุดท้ายเลยนะครับกับตัวรถคันนี้นะครับปี ศูนย์เก้า นะครับหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับคลาสสิกมากสวยหรูมากนะครับตัวเบาะสีตัวเบาะตรงนี้นะครับจะเป็น warm charcoal นะครับสีออกดำๆหน่อยพร้อมด้วยโลโก้หัวหมอนที่เป็นเสือจากัวนะครับตกแต่งด้วยตัว trim ที่เป็นลายวอลนัทนะครับสีสวยหรูหรานะครับมีนาฬิกาด้วยตรงนี้นาฬิกาของจากัวเลยนะครับคลาสสิกสุดๆตัวเบาะนะครับคู่หน้านะครับสำหรับปี ศูนย์เก้า สมัยนั้นก็ยังให้เบาะนะครับที่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยฝั่งคนขับเนี่ยจะบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่เนี่ยได้ สามตำแหน่งด้วยสำหรับตัวเครื่องเสียงนะครับเป็น Morel Speaker Fullset นะครับแล้วก็ DSP Amp Rockpower นะครับ พร้อมด้วย Audison Subwoofer นะครับที่ตกแต่งเข้ามาใหม่นะครับมูลค่าถึง แปดหมื่น บาทเลยนะครับ แล้วก็ตัวชุดเกียร์นะครับดูครับคลาสสิกมากนะครับ เป็นเกียร์ หก Speed ZF Gearbox นะครับตัวนี้ขับดี smooth เกียร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็แอร์ทุกอย่างนะครับ ด้านหน้าเนี่ยสามารถปรับแยกอุณหภูมิอิสระด้านหน้าได้เลยนะครับ เป็นแบบ Dual Zone นะครับ ตัวเบาะต้องบอกว่าจากัวนุ่มจริงๆครับสำหรับรถมูลค่า สิบ ล้านบาทในยุคนั้นนะครับทำมาได้ดีเบาะกว้างนั่งสบายนะครับพวงมาลัยเบามากนะครับแต่ว่าเบาในรอบต่ำนะครับแต่พอขับเนี่ยที่มีความเร็วเนี่ยก็จะมีความหน่วงขึ้นมาแน่นอนอย่างที่ผมบอกคือการเลี้ยวคม control กับตัวรถเนี่ย control ได้ง่ายนะครับแล้วก็คล่องตัวมากในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นนอกเมืองในเมืองขับดีสำหรับตัวจอด้านหน้าคันนี้นะครับเป็นจอ Comand เจ็ด นิ้วนะครับมาพร้อมด้วยระบบ Touch Screen ครับผมแล้วก็ความคลาสสิกของตัวรถมูลค่า สิบ ล้านบาท แต่วันนี้อยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน มาในส่วนของด้านหลังนะครับ long wheelbase นี่ครับดูครับ legroom เหลือเลยกว้างนั่งสบายแล้วเบาะคู่หลังนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าด้วย สามารถปรับเอนองศาได้อ่าปรับสไลด์ตัวเบาะได้ด้วยนะครับนั่งสบายแล้วก็ที่สำคัญตัวเบาะคู่หลังเนี่ยยังบันทึกตำแหน่งของคนนั่งด้านซ้ายและด้านขวาได้ สามตำแหน่งด้วยนะครับก็ยังสามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้ด้วยนะครับในส่วนของด้านหลังนะเพราะด้านหน้าเขาปรับแยกอยู่แล้วด้านหลังก็สามารถปรับแยกได้ด้วยม่านข้างม่านหลังมีให้หมดเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของที่เป็น Command Audio จากด้านหลังด้วย ที่สามารถ control ผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านทาง Command ด้านหลังได้เลยนะครับช่องวางตำแหน่งแก้วน้ำให้ สองตำแหน่งนะครับแล้วก็ช่องเก็บของไว้ให้เล็กน้อยนะครับกับ Jaguar เอ็กซ์ เจ หก นะครับ สามจุดศูนย์ L Exclusive Long Wheelbase ตัวโฉม Facelift นะครับตัวรถคันนี้แน่นอนมาพร้อมด้วยรถปี ศูนย์เก้า เลขไมล์คันนี้นั้นบอกว่าวิ่งน้อยมากนะครับเพียงแค่ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองประวัติศูนย์ครบนะครับสื่อเมืองนอกในยุคนั้นนะครับให้คำนิยามตัวรถคันนี้ว่า the best collectible Jaguar เอ็กซ์ เจ of all time นะครับคันนี้ต้องบอกว่าหายากสุดๆกับราคาเพียงแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผู้ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถสุดพิเศษคันนี้อยู่ห้ามพลาดนะครับและโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะครับ ดาวน์ต่ำสุด ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ คันนี้เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมประกันภัยที่ หนึ่ง มูลค่า หกหมื่น บาทนะครับ มาที่ เบนซ์ เอ็น เค ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ